ได้อยู่แหละ ฉีดเข้าไป แล้วก็นี่รินคำราม ชั้นสามร้อยโดยไม่มีจูริจบไปครับ ของจริงริน ซี หก
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
จงกลายเป็นเท่าทุรี เคลียร์ปะ ผ่านโดยไม่มี จูริ แต่มีลิน ซี หก ได้ไหม ฉีดเข้าไปก่อน ตัวบนตัวบนโอเค ค่อยๆคุยกันเรื่องนี้ ค่อยๆคุยกันฮิวเติมเข้าไปครับ ฮิวแรงซะด้วยแต่จริงๆอะเปิด buff แล้วก็ไปฮิวห้องสองน่าจะดีกว่า เพราะเราต้องรีบเก็บ monster นะครับใส่สับสนไปก่อน โอกาสติดสถานะก็จะน้อยลง เออเราจะได้ไม่ต้องมีสถานะผูกพันกันเสมอ skill ไปทีครับ ลินใส่ ปลื้บคำรามด้วยมังกร ทะลุทะลวง เออ น่ากลัวมาก skill นี้เอาไปอีกทีหนึ่ง เผยโฉมตัวตนที่แท้จริงนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ อย่าพึ่งได้ไหมอย่าพึ่ง skill ได้ไหม อย่าพึ่ง skill ได้ไหม ขอให้ยอนฮีไปถึงห้องหลัง อ่ะห้องหลังมาครับ ตันห้า ตันห้า โอ้โหเป็นไงตันห้า อันห้าก็ลำเลยอย่างนี้ ลำ ลำเสร็จอุกกาบาตต่อนะครับ ลงอุกกาบาตเข้าไป แล้วก็ฉีด อันไหนก็ได้เนี่ยจังหวะเนี่ยจริงๆ ใจเย็นๆ ได้อยู่แหละ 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 ฉีดเข้าไป แล้วก็นี่รินคำราม สวยไม่ช็อตหมู่ จงสัมผัสความพิโรธ และยังไงสิ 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 ชั้นสามร้อยโดยไม่มีจูริจบไปครับ ของจริงรินซีหกโคตรเถื่อน speed สองสองสาม อุปกรณ์ที่สวมใส่เมลคีเข้าเป้าร้อยบล็อกห้าสิบหกนี่บล็อกบล็อก โจมตีหนึ่ง เข้าเป้าหนึ่ง skill อัปเกรด ใส่แหวนเป็นอำนาจ ถัดมารีน่า สามัญประจำบ้าน เอส พี ครับ โอ้แต่เยอะไปวะเนี่ย โคตรเยอะ หมื่นเจ็ด speed ไม่ต้องต่อมาครับเอริเซีย ใส่ป้องกันโจมตีหนึ่งอัน แล้วก็ป้องกันลดความเสียหาย speed อันดับหนึ่ง ถัดมาริน damage พลังโจมตีเวท สี่พันหนึ่ง speed ช้าหน่อยมีจุดอ่อนกับความเสียหาย critical อัตราคีเราได้จากตรงนี้เพิ่มอยู่แล้วนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะ หาคีแค่ หกสิบเจ็ด แต่นี้คีเกินนะครับ ก็เลยจะเป็น เกินจำเป็นคีเยอะ อืม ประมาณนั้น ยอนฮี damage เหมือนเดิม ใส่แหวนเป็นอมตะ ลินใส่แหวนอำนาจ สัตว์เลี้ยงโห โคตรเถื่อนของจริง ชั้นสามร้อยไม่มีจูริได้